เด็กของเราร้องกรโชว์หน่อยไอ้หนูร้องโชว์หน่อยและน่าครับนี่เกิงเพราะๆหน่อย
พระเอกคนโก้ชื่อโชกุน ผมขอขอบคุณนะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ ขาดคนต้อนรับจากใด สละเวลามาการุณ ผมขอขอบคุณอะไร
เอาด้านหน้าเวทีด้วยครับ
เมื่อคืนผมฝันพี่กล ผมฝันว่าผมขับรถยนต์ ขับขึ้นไปบนเวหา ฉันเหยียบคันเร่งกันไม่หยุด
ขอบคุณน้องออมนะ
ไปชนประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
ไปชนคนอื่นก็ไม่ได้นะ
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยแต่ว่าคอยบอกเลยนะพ่อกลับมา กูจะได้ เลิกร้องเลยเดี๋ยวไม่งั้นบ่นไม่หยุดเลย
เอ้ย
เอานะ
คอยดูให้ด้วยนะ
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสดสวยไปหมดงามไปหมดอย่างนี้ กี่หมื่นคนตามกดไล
สุดยอด
ค์ กี่แสนคนตามไอจี แต่ที่ยอมคุยด้วยโดยดีก็เพื่อจะมีวิธีรักกันก็ช่างเถอะเคยเจอและความเจ็บตามคอนเซ็ปต์ก็เที่ยวเจ็บอย่างนั้น หากจะเจ็บอีกคน จะโดนอีกทีไม่ว่ากัน ขอเป็นแค่หนึ่งในล้านที่ฝันจะเป็นแฟนเธอเพื่อจะใช่เพื่อจะเป็นตัวจริงเพื่อของจริงเพื่อจะยอมทิ้งเบอร์เป็นตัวเลือกสำรองของใจเธออยากได้เบอร์อยากจะขอไอดีไลน์
พ่อยังไม่มาร้องไปเลย
หลอกคอยบอกเมื่อใจหวั่น
พบกับพระเอกมนเสก
ถึงแอบสั่นก็ยังมั่นกดไลค์
น้องโด้
อยากรอฟังความเห็นคอมเมนต์ที่มาจากใจ
น้องนิว และก็น้องนัทนะครับ
หน้าท้อแต่ก็ยิ้มไว้ เพื่อจะใช่คนที่เธอรอไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
พ่อมา พ่อมา
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
พ่อมาแล้ว
ไม่เชื่อหรอกอย่าบอกว่าใจโสด
ช่างแม่ง
บอกว่าใจโสด
ไอ้ดิน
พ่อ ผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เขายังไม่บอกเลย
ว่า
เอ้ยอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นอะไรล่ะที่ไผมาจากหงสากันทั้งนั้น โอ๊ย เว้ยเดี๋ยวโทรคุยกัน
แฟนคลับนั่นน่ะ
แฟนคลับ อุ้ยแม่คุณเอ้ยเสียงดังกว่าไมค์อีก
แต่ว่าอร่อยอร่อยจริง
ทำไง
เสียงกูอีกแล้วเนี่ย
แกจะให้ใครทำอะไรแกบอกมาเลย
นี่ซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
โอ้พ่ออันนั้นให้โดซ้อมเลยฉันไม่ซ้อม
ลูกน้องกูยังมีฝีมือมากกว่ามึงอีก
ก็ทำงานบ้านทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ย จัดการ
เฮ้ย นี่ต้องให้ถึงมือใช่ไหมเนี่ย
ซ้อมไปก่อนเลย
ไอ้บางแสนมึงออกมานี่ดิ มึงอะไม่ต้องงงออกมานี่ นี่พ่อเขาให้มึงมาทำอะไรเนี่ย
ซ้อมดาบครับ
เออแล้วมึงมาร้องเพลงทำไม
ไม่ถนัดจับดาบ
มึงจับดาบดิมึงลองจับดาบดิ จับดาบ
ไอ้นี่ยังไม่ดุนะพ่อ
เดี๋ยวหลังแหวนซะ
ทำไมโหดนะ
ด้วย โอ้ไป ยืนให้มันดีๆดิ
ใจเย็นเว้ย
เออจับดาบ ยื่นออกไปที่จับดาบให้มันแข็งแรงโอ้ย จับดีๆเออเนี่ยข้อแข็งๆเนี่ยเออยื่นออกไปสิเออเนี่ยเออแขนก็แข็งเออยื่นดีๆเนี่ยจับออกไปรู้ไหมรู้ไหมคนเก่ง
พี่จับแรงผมเจ็บนะ
ทนหน่อยนิดเดียวเดี๋ยวก็ลื่นไหล นิดเดียว
มันใช่ไหมนะพ่อ
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
จับ
พ่อ
ว่า
ไอ้เฮียนี่จะล่อผม
เฮ้ย
ไม่เอา
ซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
ไม่ซ้อมเลยโด